สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เช้านี้เวลาห้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีนะ ได้เวลามายามปลาแล้วครับผมนะ ซึ่งผมได้ใช้เหยื่อปลาเน่ากับหอยสองตัวนะ เรามาลุ้นกันว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผม เบ็ดแรกครับผมนะลอยอยู่บนฟ้าครับผมนะ ตัวอะไรมากินไม่รู้ครับผม แปลกมากครับผม เบ็ดที่สองก็ลอยอยู่บนฟ้านะดูครับผมนะ ตัวอะไรมากินเนี่ย อยู่บนฟ้านะดูครับเบ็ด กิ่งไม้ลอยอยู่ข้างบนเหนือน้ำนะ ครับเบ็ดที่สามนะครับ ดูครับผม โอ้โห เหยื่อไม่อยู่ครับผมเบ็ดที่สามนะ กินหมดเลยครับผมโอ้ เบ็ดที่สี่เงียบครับผม เงียบกริบอะ เบ็ดที่ห้าเหยื่อไม่อยู่ครับผม เหยื่อไม่อยู่อะ เบ็ดที่หก เงียบครับผมนิ่งเลยครับผม โอ้โหเบ็ดที่เจ็ดเบ็ดหักไปเลยครับผมนะ โอ้ ตัวอะไรมากินครับผมเนี่ย เบ็ดหักเลยหายไปเลยครับผม เอ็นหายไปเลยครับ เอาแล้วครับพี่น้อง โอ้โห ตัวอะไรมากินครับผม โอ้โหเบ็ดหายไปเลยครับกินเข้าไปในท้องเลยนะ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ